สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้เพื่อนๆสมาชิกโทรมาสอบถามเยอะนะครับ ว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่ เอาอะไรให้หอยกินบ้างนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ต้นทุนต่ำนะครับ ต้นทุนอาหารแทบจะเป็นศูนย์นะครับ โดยการใช้ผัก ใบคะน้า เม็กซิโกนะครับ หรือว่าผักผงชูรสนะครับ เป็นอาหารหอยนะครับ แล้วก็มีใบ มะละกอนะครับ อาหารหอยต้นทุนต่ำก็จะมีใบมะละกอนะครับ เราก็จะเก็บไปให้หอยกินนะครับ เราก็จะเด็ดเฉพาะใบนะครับ ใบ คะน้าเม็กซิโก แล้วก็ใบ มะละกอนะครับ มาให้หอยกินนะครับ อันนี้ก็เป็นหอยบ่อ พ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ เป็นใบมะละกอแก่นะครับ หอยพ่อแม่พันธุ์ก็กำลังกินนะครับ เป็นอาหารเสริมต้นทุนต่ำนะครับ การเลี้ยงของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้ออกซิเจนนะครับ ไม่ได้ใช้ระบบน้ำเวียนนะครับ ไม่ได้ใช้ระบบน้ำวน เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ น้ำก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ เพราะว่าเราใช้ แหนแดงเป็นหลักนะครับ ดูใบผักผงชูรสนะครับ ซึ่งต้นทุนอาหารเป็นศูนย์นะครับ ต้นทุนอาหารเป็นศูนย์ นะครับเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่วนอาหารขุนลูกหอยเราก็จะใช้ เป็นหมามุยอินเดียนะครับ กากหมามุยอินเดีย ซึ่งเรา ใช้อยู่ในฟาร์มอยู่แล้วนะครับ เป็นผลผลิต ที่เหลือจากในฟาร์มเราก็มาเลี้ยงหอยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็โทรมาเยอะนะครับว่า กากหมามุยอินเดียมีขายไหมแบ่งขายให้หรือเปล่านะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ได้จัดเป็นขวดให้นะครับ ขวดละ100 บาทนะครับ เป็นกากมะมุยอินเดียนะครับ เป็นอาหารเสริม หอยโตไวนะครับ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้หลายเดือนนะครับ การใช้งานนะครับ การใช้วิธีใช้ก็คือ ผสมกับอาหารปลาดุกนะครับ1ฝานะครับ อาหารปลาดุก1ขีดนะครับ ก็ผสมกับ ผสม ผงบดหมามุยอินเดียนะครับ1ขีด นะครับ ก็ให้ กระตุ้นให้หอย ผสมพันธุ์นะครับ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ หอยกินก็จะขึ้นมาไข่นะครับ ขึ้นมาไข่กำลังทยอยขึ้นไข่นะครับ นี่ก็คือเป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ หอยกินก็จะขึ้นมาไข่แบบนี้นะครับ ขึ้นมาไข่แล้วก็เก็บไข่มาฟักนะครับ ฟักแล้วก็มาบ่ออนุบาลต่อนะครับ ส่วนการขุนลูกหอยนะครับ ให้โตไวเราก็จะใช้ กากหมามุยอินเดียนะครับ เป็นอาหารเสริมให้กับ ลูกหอยนะครับ ลูกหอยออกใหม่นะครับ ประมาณ 10-7 วันเราก็จะให้กากหมามุยอินเดียนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ให้เขาโตไวนะครับ พอผ่านไป 15 วันหอยเราก็จะเริ่มโตนะครับ ไปดูบ่อที่กินกากหมามุยนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อขุนอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ กากหมามุยอินเดียนะครับ ให้หอยกินนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกหอยประมาณ 10-15 วันนะครับ บ่อนี้นะครับ ชุดแรกก็ขายไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดที่2นะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็สั่งจองเข้ามาเยอะนะครับ ชุดนี้ก็จะทยอยจัดส่งให้นะครับ ท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ เป็นอาชีพเสริมช่วงโควิด ก็ โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ 0895628926 เกษตรวันหยุดภานุนะครับ หรือ add ID Line มานะครับ พี่น้องจังหวัดอุดรธานีสามารถมารับลูกหอยได้นะครับ ที่ฟาร์มนะครับ หรือว่า ให้ เอาไปส่งให้ในเมืองอุดรก็ได้นะครับ มารับที่สี่แยกไหใหญ่นะครับ สี่แยกไหใหญ่อุดรขอนแก่นนะครับ หรือว่า มารับได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านจันทร์นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ ต้องลาไปก่อนนะครับ ให้อาหารหอยก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ